เอาละครับ เราจะย้อนกลับไปที่โกลัก
ค่ะ
โกลักนาตาลี
นาตารี
เมื่อวานทีมสอบสวนกลางบุกรวบตัว แล้วก็เปิดการแถลงข่าว
ใช่ค่ะ
ดังนั้นเราจะไปกันที่
เดี๋ยวสักครู่นะคะทีมงานบอกเดี๋ยวรอสักครู่
เราจะไปกันที่พลตำรวจตรีวิวัฒน์คำชำนาญ
ค่ะ
ผู้บังคับการปคมปคมก็คือกองบังคับการปราบปรามการค้ามนุษย์
ค่ะ อ่ะ พร้อมแล้วไปกันที่พลตำรวจตรีวิวัฒน์เลยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผู้การวิวัฒน์ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับครับสวัสดีครับพี่ดนัยคุณอมรรัตน์ครับ
ครับ ถามกันนิดหนึ่ง โกลักหนีมาตั้งนาน ใครๆก็รู้ว่าโกลักซุกอยู่แถวๆไหน
อืม
ทำไมเพิ่งมาจับกันตอนนี้ด้วยความเคารพครับผู้ผู้การถามกันตรงๆทำไมเพิ่งมาจับกันตอนนี้ฮะ
ครับก็จริงๆแล้วก็คือเราก็จับตามที่มีหมายจับอะครับคือตอนนี้นะครับก็คือท่านพลตำรวจเอกลอยอิงคไพโรจน์นะครับท่านรองผบซึ่งเป็นผอสพตสตรนะครับแล้วก็มีท่านพลตำรวจโทจิรภพภูริเดชนะครับท่านผู้บัญชาการสอบสวนกลางนะครับ
ครับ
มีนโยบายนะครับ
ครับ
ต้องการ มีมาตรการในการดำเนินยกระดับ tier จาก tier สอง watch list นะครับไปเป็น tier สองซึ่งจะมีผลในเรื่องของการดำเนินคดีซึ่งสำนักงานตำรวจแห่งชาติเองเนี่ยได้ถูกมอบหมายจากมติที่ประชุมของคณะกรรมการป้องกันการค้ามนุษย์ครั้งที่สามนะครับเมื่อมีการประชุมวันที่
ครับ
ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมานะครับซึ่งเราเนี่ยถูกมอบหมายให้อยู่ในเรื่องของการดำเนินคดีนะครับเราก็เลยเอาเรื่องของสถิติหมายจับครั้งเก่านะครับแล้วก็หมายแดงของอินเตอร์โพลนะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ประเทศเนี่ยมาดำเนินการในเรื่องการจับกุมนะครับก็เลยมีผลการจับกุมดังกล่าวครับ
ครับ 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 โอเค จุดเริ่มต้นก็คือนโยบายใหญ่ของรัฐบาลให้เร่งปราบปรามคดีค้ามนุษย์ว่ากันอย่างนั้นเถอะ ในฐานะที่ผู้การก็เพิ่งมารับตำแหน่งผู้การที่กองบังคับการปราบปรามค้ามนุษย์
ใช่ครับ
จึงไปคุยเอาไอ้คดีเก่าๆมานั่งดูกันมานั่งสะสางกัน นี่ก็คือจุดเริ่มต้นของการเข้าไปรวบตัวโกลักอันนี้ถูกต้องนะ
ถูกต้องครับผม
โอเค ครับ ครับ ทีนี้ทีนี้ คำถามก็คือเขาก็รู้ว่าโกลักก็ซุกอยู่แถวฝั่งธนมาตั้งนานแล้วล่ะ <laughs> ทำไมเพิ่งไปจับ
อืม
ครับจริงๆแล้วเนี่ย ตัวโกลักเองเนี่ยไม่ได้พักที่ฝั่งธนนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยน่าจะพักอยู่แถวนนทบุรี
ฮะ
นะครับ
นนทบุรี
อืม
ครับผมเสร็จแล้วเนี่ยเขาไปทำธุระนะครับก็ถนนวังหลังตรง แขวง บางกอกน้อยนะครับ
อ๋อ
เราก็เลยทำการสืบทราบซึ่งตัวโกลักเองอ่ะเขาก็คงระมัดระวังอยู่แล้วเพราะว่าเขาไม่ใช้โทรศัพท์มือถือและก็ไม่ได้ใช้
อ๋ออ๋อ โอเค
ใช้เงินสดในการดำรงชีวิตนะครับครับ
อ๋อที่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 คำอธิบายของผู้การก็คือที่ที่แกะรอยกันลำบากก็คือโกลักนี่เขาเปลี่ยนวิถีชีวิตแหละเขากลายเป็นมนุษย์เงินสดแหละเขาจะไม่ใช้ อะไรต่อมีอะไรที่เป็นบัตรเครดิตไม่ใช้อะไรต่อมีอะไรที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์เขาจะใช้แต่เงินสดเป็นมนุษย์เงินสดทำให้แกะรอยยาก
มือถือยังไม่ใช้เลยอืม
ขณะเดียวกันมือถือก็ไม่ใช้ด้วยถูกไหมฮะ
อืม
ใช่ครับผม
รถเบนซ์ที่เคยมีตั้งหลายคันก็ไม่ใช้ด้วยใช่ไหมฮะ
ครับทุกอย่างก็คือในช่วงที่โกลักถูกจับนะครับที่มีหมายจับออกมาเก้าหมายนะครับก็คือหลังจากนั้นเองเนี่ยโกลักก็เปลี่ยนวิธีการใช้ชีวิตซึ่งมาตรการของการพรบป้องกันการปราบปรามการค้ามนุษย์นั้นมีข้อค่อนข้างมีโทษรุนแรงนะครับก็คือ
โดยสิ้นเชิง ครับ
จะเป็นมูลฐานความผิดนะครับ
ครับ
เรื่องกฎหมายด้วยการป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินนะครับเพราะงั้นเนี่ยครั้งที่แล้วที่มีการจับเจ้าที่ตำรวจได้ร่วมกันจับกุมที่สน.ห้วยขวางนะครับร่วม
ครับ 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 ครับ
ค่ะ
กับปปงนั้นเนี่ยก็เลยมีการอายัดทรัพย์ไปจำนวนหลายรายการก็มูลค่าก็เป็นพันล้านนะครับ
โอเค โอเคครับ จะอายัดอะไรอย่างไรก็แล้วแต่มันก็ยังเหลือ ความมั่งคั่งติดตัวไว้สำหรับ ดำรงชีวิตอยู่เป็นจำนวนหนึ่งเขาก็กลายเป็นมนุษย์เงินสด แล้วก็ไม่ใช้มือถือด้วยแล้วก็ไปซุกอยู่แถวๆนนทบุรีแต่เราไปรวบตัวได้แถวๆวังหลังก็เพราะว่าเข้ามาหาหมอที่ศิริราชเนี่ยนะครับไอ้ข้อมูลเรื่องมาหาหมอที่ศิริราชนี่เรารู้มาก่อนใช่ไหมว่ามีโรคประจำตัวมีอะไรอยู่
จริงๆเราเราจากการสืบสวนเนี่ยเราเกาะมาจาก บริเวณบ้านพักครับแต่ว่าเราไม่รู้ว่าเขาจะมาหรือทำธุระอะไรนะครับแต่ว่าหลังจากที่เราทำการจับกุมแล้วเราถึงรู้ว่าเขาเขามาทำธุระแถวโรงพยาบาลศิริราชครับ
โอ้ โอ้ อ๋อแกะรอยมาจากบ้าน
อืม อ๋อ ตามอยู่แล้ว
ครับ
แกะรอยมาจากบ้านน่ะนะครับอืม
อืม อืม
เห็นบอกว่าลูกชายของโกลักก็ถูกออกหมายจับในคดีค้ามนุษย์คดีเดียวกันด้วยใช่ไหมฮะ
ครับตอนนี้หมายที่ออกมีทั้งหมดเก้าหมายนะครับที่จับกลุ่มตัวได้แล้วตอนนี้เดิมจับได้อยู่ห้าหมายและเมื่อวานจับโกลักไปอีกก็เป็นหกหมายนะครับ
อ๋อครับ
ค่ะ
ยังเหลืออีกสามหมายนะครับ
ครับ
ขออีก
ครับ
ก็คือนายสมชาย
สาม
พัฒสิงห์ซึ่งตอนนี้คือทำหน้าที่เชียร์แขกที่ยังไม่ได้ถูกจับและอีกคนหนึ่งก็คือนายธีรเดชสุขีนะครับซึ่งมีหน้าที่ดูแลด้านการเงินซึ่งเป็นลูกชายของโกลักนะครับ
อืม
ส่วนอีกคนหนึ่งก็คือนางสาวสมใจ
อ๋อ
หมากแดงเนี่ยก็ยังหลบหนีอยู่ซึ่งทำหน้าที่เป็นแคชเชียร์นะครับ
โอ้แคชเชียร์
อืมแคชเชียร์ก็หนีอยู่หนีอยู่สามอืม
โอ้ ที่ยังหนีอยู่ก็คือลูกชายคนเชียร์แขกแล้วก็แคชเชียร์นะครับ
แคชเชียร์ อืม
ใช่ครับผม
เก้าหมายก็คือจับได้เก้าคนเอ่อเอ่อเป้าหมายก็คือเก้าคนนะฮะ
จับได้หกละ
รวบได้แล้วหกก็คือรวบได้แล้วหกคนนะฮะ
รวมโกลัก อืม
รวมกัวรักด้วย
อืม
อืมขั้นตอนหลังจากนี้ก็คือจะต้องขยายผลไปที่ลูกชายให้ได้ นะครับคิดว่าพักอยู่ที่เดียวกันไหมฮะ
ก็คิดว่าก็คงหลังจากมีข่าวแล้วก็คงต้องหลบหนีผมเชื่อว่าเดี๋ยวทางโกลักเองอ่ะคงจะให้ลูกชายมามอบตัวเมื่อวานนั่งพูดคุยกับ คุณโกลักไว้แล้วครับ
อ๋อโกลักโกลักรับรับปากว่าจะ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 บอกให้ลูกชายมามอบตัวอืม
อ๋อ ให้ลูกชายมอบตัว
ครับผม
ประมาณนั้นนะนะฮะ ใครคุ้มหัวโกลักอยู่ เอาเขาตรง
ผมไม่ ผมว่ากฎหมายการปราบปรามการค้ามนุษย์เนี่ยค่อนข้างรุนแรงนะครับผมเชื่อว่าไม่ไม่มีครับ
ๆอืม
เพราะว่าเป็นการ เห็นเจ้าพ่ออ่างสีอ่างที่บอกก็คือเขาก็คงมีวิถีชีวิตเขาก็รู้จัก คนในแวดวงสังคมของเขาอยู่แล้วครับ
โอเค
เขาดูแลตัวเองเขาก็อยู่แล้วคงไม่มีครับครับ
โอเค โอเค คราวนี้ ถ้าพูดถึงโกลักยังธรรมดานะ ผู้การฮะตอนนี้สังคมก็สนใจเสี่ยกำพลวิกตอเรีย
อืม
ซึ่งซึ่งซึ่งก็หนีหมายจับอยู่
อืม
เสี่ยกำพลอยู่ในเป้าหมายที่ที่เราจะจับให้ได้หรือเปล่า
ครับอันไหนที่เป็นเรื่องมีหมายเรื่องการค้ามนุษย์นะครับซึ่งผมรับผิดชอบเรื่องการปราบปรามการค้ามนุษย์เนี่ยผมก็จะดำเนินการตาม
ครับ ครับ
หมายจับครั้งเก่าแล้วก็หมายหมายแดงของอินเตอร์โพลครับ
ครับ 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 ครับครับเสี่ยกำพลเราพอจะเช็คพิกัดออกไหมครับอยู่แถวๆไหนฮะยังอยู่ในเมืองไทยหรือเปล่าเนี่ย
เอออยู่ประเทศหรือต่างประเทศ
อยู่ในเมืองไทยหรือเปล่าเนี่ย
ยังยังไม่ทราบครับจากการสืบสวนยังไม่ยังไม่ทราบครับครับผมเขาเพิ่งมารับตำแหน่งได้วันเดียวครับครับผม
โกลักโกลักสับขาหลอกเรามาได้ตั้งหลายปี
เออ บอกว่าอยู่ต่างประเทศอืม
ทุกคนเชื่อว่าอยู่ต่างประเทศที่ไหนได้อยู่แถวๆเมืองนนท์แล้วก็วันดีคืนดีก็โผล่หน้ามาหาหมอแถวๆศิริราชประจำนะฮะเพราะว่าแกก็ก็ก็ป่วยกระสอบกระแสอยู่นะครับ กลับไปที่เสี่ยกำพลเผลอๆก็ยังอยู่ในประเทศไทยนะผู้การมีโอกาสไหมเสี่ยกำพลก็อยู่ในประเทศไทยนี่แหละ
อืม
ครับ ตามนโยบายท่านผู้บัญชาการสอบสวนกลางท่านพลตำรวจโทจิรภพภูริเดชนะฮะก็
ฮะ
ถ้าถ้ามีหมายจับนะครับเราก็จับได้หมดครับครับผม
ฮะ ฮะ ฮะผู้การเพิ่งมารับตำแหน่งวันที่หนึ่งตุลานี่เองใช่ไหมเนี่ย
ครับเพิ่งส่งมอบหน้าที่วันที่สี่ครับเมื่อวานครับ
โอ้โหเพิ่งส่งมอบหน้าที่
ช่วงเช้า
ตำแหน่งเป็นทางการตามกฎหมายก็คือมีผลวันที่หนึ่งแต่ว่าส่งมอบหน้าที่กันเป็นทางการก็คือวันที่สี่
เมื่อวาน เมื่อวาน
ครับผม
เมื่อวาน
เมื่อวานวันแรก
ครับ
เมื่อวานวันแรกที่รับมอบส่งมอบงานกัน ก็ก็ก็โชว์จับโกลักเลยนะฮะผู้การ
ครับก็เป็นเรื่องการสืบสวนนะครับ
อ๋อครับครับผมเชื่อว่า
เป็นบาปดีครับ
ผมเชื่อว่าเสี่ยกำพลเนี่ย จะอยู่ใน watch list อันดับสองใช่ไหมครับถามกันตรงๆ
ก็เขาไม่ได้จับว่าอันไหน ลำดับหนึ่งสองสามนะครับซึ่งในสถิติหมายจับเนี่ยถ้ามีจับเรื่องการค้ามนุษย์ซึ่งอยู่ในความรับผิดชอบผมเนี่ย ก็ถือว่าเท่าเทียมกันแต่ว่าอยู่ที่ว่าจะจับคนไหนได้มากกว่ากันนะครับเราก็พยายามจะลดสถิติในเรื่อง
อืม
การค้ามนุษย์นะครับเพราะว่าเราต้องยกระดับ tier ให้สูงขึ้นนะครับจาก
อืม
watch list เป็น tier two ครับ
อืม
ค่ะ เสี่ยกำพลถือว่าเป็น watchlist สำคัญที่เราจะต้องจับให้ได้ด้วยใช่ไหมคะ
ครับก็อยู่อยู่ในนั้นด้วยครับเพราะเป็นเรื่องการค้ามนุษย์มาจากเรื่องการสมคบการค้ามนุษย์โดยตรงครับ
ถ้าพูดถึงคดีค้ามนุษย์มันก็เยอะนะบ้านเราผมเข้าใจว่าที่เรา กำหนดเป็นเป้าหมายแรกที่จะต้องเข้าไปสะสางก่อนจะเป็นคดีค้ามนุษย์ที่ชี้จับโดยบรรดา เอ็น จี โอ ใช่ไหมครับ
ครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยกฎการค้ามนุษย์เนี่ยมัน มันเป็นกฎหมายพิเศษซึ่งต้องต้องเข้าองค์ประกอบในเรื่องของการแสวงหาประโยชน์โดยไม่ชอบนะครับ
โอเคเข้าใจเข้าใจ
ซึ่งมีอยู่แปดรูปแบบ
ครับ
ยกตัวอย่างก็คือเดี๋ยวนี้ด้วยโลกปัจจุบันเป็นสังคมออนไลน์ มี Facebook นะครับแล้วก็หลายๆอย่างสื่อ สื่อลามกอนาจารนะครับ
ครับครับครับ
รูปแบบก็มีเรื่องการค้าประเวณีการผลิตการแพร่วัตถุสื่อลามกการแสวงหาประโยชน์ทางเพศทางอื่นอะไรเงี้ย
ครับ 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 ครับครับ
การตัดอวัยวะขายอะไรเงี้ยครับ
โอเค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 เดี๋ยวไล่ครบเจ็ดแปดเดี๋ยวจะหมดเวลาถามคนตรงๆเราเลือกจิ้มไปที่คดีค้ามนุษย์ที่ชี้จับโดยบรรดา เอ็น จี โอ ก่อนใช่ไหมครับเพราะ เอ็น จี โอ จะเชื่อมโยงกับ อองค์กรระหว่างประเทศมักจะเชื่อมโยงกับต่างประเทศถ้าเราจะเคลียร์เรื่อง สถานะประเทศไทยภาพพจน์ประเทศไทยจะหลุดจากบัญชีประเทศค้ามนุษย์หรือไม่ก็ต้อง ทำให้ต่างประเทศเขาเข้าใจเรา เขาจะเข้าใจก็ต่อเมื่อ ทำให้ เอ็น จี โอ เขาเข้าใจว่าเราจับจริงถูกต้องไหมฮะถูกต้องไหมฮะ
อ๋อ ครับถูกถูกต้องครับซึ่งจริงๆแล้วในกฎหมาย
ดังนั้นผมจึงถามว่าเสี่ยกำพลจะจับได้วันไหนครับ
ยังยังตอบไม่ได้ครับพี่ดนัยครับยังไงเดี๋ยวจะใช้ สุดเต็มความสามารถครับ
โอเคโอเคโอเค
ครับ
คำถามสุดท้ายเลยเกรงใจเกรงใจเพิ่งเข้ามารับตำแหน่งใหม่แม่ <laughs> ทำหน้าที่สักปีหนึ่งแล้วค่อยซักเยอะๆก็แล้วกันผู้การเอาอย่างนี้ผู้การเอางี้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  เขาว่ากันว่าค้ามนุษย์เนี่ยจะปราบได้สะเด็ดน้ำต้องเคลียร์คนที่มีชื่ออยู่ในบัญชีส่วยด้วย เอาใกล้ๆตัวเลยบัญชีส่วยโกลัก วันไปทลายนาตาลีเขาเจอบัญชีส่วยมีรายชื่อเพียบเลย จับโกลักมันก็เท่านั้นแหละ จะเคลียร์คนที่ชื่อถูกระบุในบัญชีส่วยด้วยหรือไม่ครับ
คือ ในในส่วนของผมเองเนี่ยแค่จับตามหมายนะครับส่วนในเรื่องสำนวนหรือรายละเอียดที่เขาขึ้นกระบวนการยุติธรรมไปแล้วเนี่ยเป็นเรื่องของคณะกรรมการสืบสวนสอบสวนที่มีการตั้งไว้แล้วนะครับ
โอเค โอเค
ค่อนข้างพิจารณามานานแล้วครับ
โอเค โอเคโอเค
อันนั้นผมไม่ไม่ไม่ทราบครับ
โอเคโอเคได้ครับได้ครับ
อ่า
ก็ก็ก็มาได้วันเดียวรับตำแหน่งได้วันเดียวก็โชว์จับโกลักก็โอเคแล้วล่ะผู้การ เป็นกำลังใจครับผู้การขอบพระคุณมากครับ
ขอบพระคุณนะคะ
ครับขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับ
พี่ดนัย
ท่านผู้บังคับการปคมนะคะพลตำรวจตรีวิวัฒน์คำชำนาญค่ะ
คุณอมรรัตน์ครับ
ผู้การตุ้มเนี่ยต้องจับตาแกให้ดีๆนะ
อืม
ตอนนี้ออร่าเริ่มเริ่ม
เปล่งรัศมีอืม
เริ่มออก ออร่าของผู้การตุ้มเนี่ยเริ่มออกนะ
อืม